สูตรเร่งด่วนเร่งดอกเร่งผลสำหรับผักและก็พืชกินผลนะครับ วิธีใช้นะครับ เราจะใช้ผงชูรสประโยชน์ผงชูรสมีอะไรบ้างนะครับ ผงชูรสนะครับ เมื่อละลายน้ำจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโน พืชนะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จึงช่วยกระตุ้นการออกดอกและทำให้ผลผลิตเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่เลยครับก็คือเครื่องดื่มชูกำลังของเรา สังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังแล้วทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ต้นไม้ก็เหมือนกันครับ เวลาที่เขาได้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เขาก็จะสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะมีนะครับธาตุอาหาร 2 ชนิดที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ก็คือ น้ำตาลซูโครสและวิตามิน B นะครับ ในน้ำตาลซูโครสจะเป็นสารที่เข้าไปกระตุ้นนะครับให้พืชดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ทางใบ ส่วนวิตามิน B นั้นเป็นตัวกระตุ้นให้พืชเกิดกระบวนการสร้างรากทำให้ต้นพืชแข็งแรงนะครับ ฉีดต้นพริกก็จะทำให้ต้นพริกดกนะครับ ใครอยากได้พริกดกก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ แนะนำให้ใช้ช่วงที่ต้นพืชกำลังออกดอกกำลังให้ผลผลิตนะครับ จะได้ผลดี อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีนะครับ เราจะใช้นะครับเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ผงชูรสนะครับ อัตราส่วนนะครับ น้ำเปล่า 5 ลิตรต่อเครื่องดื่มชูกำลัง 2 ฝา แล้วก็ผงชูรสเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะเทใส่ขวดเล็กก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการผสมให้เข้ากัน ก่อนที่จะเทใส่ในขวดน้ำ5 ลิตรนะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ก็จะมี ธาตุอาหาร 2 ชนิดที่พืชสามารถนำมาใช้ได้ก็คือน้ำตาลซูโครสและก็วิตามิน B นะครับ ซึ่งน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นสารที่เข้าไปกระตุ้น ให้พืชดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ทางใบได้เป็นอย่างดีนะครับ เราจะใช้ 2 ฝานะครับ ต่อน้ำเปล่า 5 ลิตร ผงชูรสนะครับ เราก็จะใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ในอย่างที่ทราบกันดีว่าผงชูรสนะฮะจะมีกรดอะมิโนพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ กรดอะมิโนช่วยกระตุ้นการออกดอกและทำให้เพิ่มผลผลิตนะครับ เราก็จะทำการ ผสมในขวดเล็กก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ สารละลาย เข้ากันก่อนที่จะนำไปใส่ในขวดใหญ่นะครับ พอละลายแล้วนะครับ เราก็จะเทผสมลงไปน้ำ5 ลิตรที่เราเตรียม เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ผสมแล้วสามารถใช้ได้เลย เราก็เทใส่ขวดฟอกกี้ของเราได้เลย ถ้าเราอยากให้ต้นพืชของเราแข็งแรง ใบเขียว ออกผลดก อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ ฝรั่งหงเปาสือจะเป็นฝรั่งที่เม็ดน้อยมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน นี่ฮะข้างในนะฮะหลายๆที่เรียกว่าฝรั่งไส้แดงนะครับ จะเห็นว่าข้างในของฝรั่งหงเปาสือนะครับ เม็ดแทบจะไม่มีเลยนะครับ